วันนี้จะขอหนีเข้าป่าสูดโอโซน สปาเท้าแบบออร์แกนิกสุดๆ มีทั้งปลาเล็กปลาใหญ่ เพลินกันเลยครับเพื่อนๆ BlueMoon พระจันท์สีน้ำเงินวันนี้จะพาทุกคนมาที่น้ำตกคลองนารายณ์ใครที่อยากใช้ชีวิต slow life นั่งเงียบๆคนเดียว แนะนำมาที่น้ำตกนี้ได้เลยเพราะนักท่องเที่ยวยังไม่ค่อยรู้จักสักเท่าไหร่ครับ ต้นน้ำของน้ำตกคลองนารายณ์นะครับมาจากเทือกเขาสะบาบและเทือกเขาสะบาบนี่แหละมีประวัติศาสตร์ความเป็นมาด้วยนะ เพราะที่นี่เกี่ยวข้องกับเมืองโบราณ ซึ่งเกี่ยวกับอาณาจักรขอม และมีชื่อเมืองว่าควนคราบุรี ตั้งอยู่ที่เทือกเขาสะบาบเมื่อหลายพันปีก่อน เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบความชิลเงียบสงบนะครับแนะนำมาที่น้ำตกนี้ได้เลย วันนี้ผมก็นั่งให้ปลาต่อเท้าเกือบชั่วโมงกันเลยครับ พาขึ้นไปดูข้างบนกันบ้างดีกว่า ที่นี่นะครับเขามีจุดบริการนักท่องเที่ยว ใครจะสอบถามข้อมูลหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับน้ำตกนี้ มาสอบถามที่จุดบริการนักท่องเที่ยวได้เลยครับ แต่อย่าลืมกันนะครับว่าที่นี่เปิดถึงแค่4โมงครึ่งเท่านั้น นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวจันทบุรีห้ามพลาดน้ำตกนี้เด็ดขาดครับใกล้กว่าน้ำตกผิวอีกด้วย ใช้เวลาเดินทางจากตัวเมืองแค่ 15 นาทีเท่านั้นเอง ความธรรมชาติร่มรื่นก็ไม่ธรรมดานะครับที่